พื้นฐานการเงินส่วนบุคคล รู้จักรายรับ รายจ่ายของตัวเอง ทำบัญชีรายรับรายจ่าย จะเห็นพฤติกรรมการใช้เงิน ปัญหาการเงินส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะรายได้น้อย แต่เพราะไม่มีระบบ 2. การออมเงิน ออมก่อนใช้ Pay yourself first 0.2 ใช้กฎจำเป็น 50%ความสุข 30%ออมลงทุน 20%ออมเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ มีพลังมากกว่าเงินก้อน 3. การลงทุนเริ่มจากง่ายๆ เช่น กองทุนรวมหุ้น ตราสารหนี้ เข้าใจระดับความเสี่ยงของตัวเอง การลงทุนระยะยาวมักชนะการเก็งกำไร 4. หนี้สินแยก หนี้ดี เช่น ลงทุน สร้างทรัพย์สิน กับหนี้ไม่ดี เช่น ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หนี้ต้องมีแผนจ่าย ไม่ปล่อยเรื้อรัง ใช้บัตรเครดิตได้ แต่ต้องมีวินัย 5. การเงินครอบครัว เงินไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่กระทบทั้งครอบครัว พ่อแม่ควรเป็นตัวอย่างที่ดี สอนลูกเรื่องคุณค่าของเงิน ความสุขจริงๆ ไม่ได้มาจากการใช้เงินเยอะ แต่จากการใช้เงินอย่างรู้คุณค่า 6. Mindset การเงิน ความรวยคือไม่เป็นหนี้ มีอิสระทางการเงิน ใช้ชีวิตเรียบง่าย ช่วยลดรายจ่าย ความมั่งคั่งเริ่มจากนิสัยเล็กๆ ที่ทำทุกวัน